ทากาวที่ก้านเหล็กก่อนนะครับ กาวยางแล้วก็เสียบเข้าไปที่ล้อแบบนี้นะครับ หลังจากกาวแห้งมันก็จะติดแน่น นี่ครับ แล้วก็ใส่ห่วงล้อนะครับ ล้อหลังจะเป็นห่วงเล็กแบบนี้นะ แล้วก็เสียบเข้าไปที่คัสซีครับ คือห่วงตัวนั้นจะทำให้ล้อไม่ไหลไปซ้ายไปขวา แล้วก็ใส่ห่วงอีกด้านหนึ่ง แล้วก็ทากาวเหมือนเดิมนะครับ ทากาวตรงแกน อันนี้เป็นกาวยางหม่ำโมเดลนะครับ สั่งซื้อได้ นี่ครับ ไม่ต้องเยอะมากครับ เอาแค่พอหมาดๆ แล้วก็เสียบล้อเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ ตอนดันระวังแกนทะลุโดนมือนะครับ ให้จับที่ล้อลักษณะแบบเมื่อกี้นะครับ อันนี้ก็ล้อหน้าครับ ทากาวแล้วก็เสียบเข้าไปครับ ใช้กาวร้อนก็ได้นะครับ ไม่ใช่กาวร้อนโทษทีครับ ปืนกาว แล้วก็เสียบแกนตัวนี้ครับ เสียบล้ออีกด้านหนึ่งครับ ค่อยๆเสียบนะครับ ระวังเหล็กทะลุมือนะครับ ดันเบาๆ อย่าทากาวเยอะมาก ถ้าทากาวเยอะมากมันจะแน่นไป ตัวนี้เป็นกระจกหัวรถนะครับ ก็หยอดกาวหม่ำโมเดล หรือว่าคุณใช้ปืนกาวก็ได้ นี่ครับ ทาขอบๆครับ เน้นตรงขอบแล้วก็ตรงกลาง บีบประมาณนี้นะครับ หรือมากกว่านี้ก็ได้ เพื่อความแน่นอนนะครับ แล้วก็ดันเข้าไปในหัวเก๋งลักษณะนี้ เอามือดันให้ให้สุดนะครับ จะได้ติดแนบสนิท แล้วก็ทิ้งให้แห้งประมาณสักห้านาทีนะครับผม หลังจากนั้นก็หยอดกาวร้อนด้านใต้ตำแหน่งนี้นะครับ แล้วก็หยอดบนคัสซีอีกครั้งหนึ่งก็ได้เพื่อความแน่นอนแน่นหนานะครับ ไม่ต้องเยอะมาก หาวัสดุอะไรก็ได้ครับมารองที่คัสซีแบบนี้นะครับ ตอนที่เรากดหัวเนี่ยคัสซีจะได้กดบนไม้ครับ ไม่กดบนล้อ เดี๋ยวล้อจะงอได้ครับ เล็งด้วยสายตานะ นี่ครับ ให้มันขนานกับคัสซีครับตัวหัวรถ แล้วก็ตัวล้อต่างๆนะครับ ตอนกดก็กดที่ด้านหลังลงก่อนนะ ส่วนหน้าค่อยกดทีหลังครับ มันจะมีจุดรองหัวอยู่แล้วนะครับ มาทำกระบะกันครับ นี่ก็ตัดเดือยด้านหลังทิ้งไปเลยครับ ไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็ขีดนะครับ ขีดวงกลมไว้ เดี๋ยวเราจะเจาะนะครับ เล็งตามความชอบนะครับ ทั้งสองด้านเลยนะครับ ทำเครื่องหมายไว้แบบนี้ เอากระบะนะครับ แนบกับคัสซีแล้วก็มาเจาะแบบนี้ครับ ตามตำแหน่งรูที่เราเล็งไว้แล้วนะครับผม เจาะให้ทะลุคัสซีไปเลย แล้วก็เก็บเศษเศษพลาสติกนะครับ ที่มัน เนี่ยครับเป็นขี้พลาสติกใช้คีมหรือคัตเตอร์ก็ได้ครับ เล็มออกนะครับ มันจะได้เกลี้ยงเกลาแบบนี้ ใช้แกนดัมเสียบเข้าไปตรงรูที่เจาะนะครับ แกนดัมที่ใส่ให้ในชุด ดันจนสุดครับ ทะลุแล้วก็ใส่น็อตตัวเมียครับ หมุน เพื่อเพื่อความแน่ใจว่าน็อตจะไม่หลุดหายนะครับ ก็หยอดกาวหม่ำโมเดลอีกครั้งหนึ่งนะครับ ป้องกันน็อตหลุด ตรงนี้คว้านรูเสียบเดือยดำนะครับ แบบนี้ เพราะว่าถ้าไม่คว้านมันจะแน่นเกินไปครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับติดสติกเกอร์ไฟหน้านะครับ ตรงนี้เป็นไฟเลี้ยวนะ แล้วก็ไฟตัดหมอกด้านล่าง แล้วก็ไฟหลักครับ ไฟหน้า ใช้มีดปลายแหลมนะครับ แบบผมก็ได้ครับ จะได้ติดง่าย ติดได้ครบทั้งสองด้านครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ง่ายมาก นี่ครับ รถหม่ำโมเดล แข็งแรงทนทานนะครับ สีสันเงาแวววาวสวยงามแบบนี้เลย ขอบคุณครับ